ทุกคนแจ้งราคาด้วยนะเดี๋ยวแอดมินงงนะ ทุกคนแจ้งราคานะคะเดี๋ยวแอดมินจะงงนะ ทุกคนแจ้งราคาเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะงงนะ ฉันช่วยแอดมินตอบก่อน คนทักแบบรัวมาก รัวเวอร์ รัวเวอร์วังมากจ้า สนใจไหมคะค่ะว่าพรือคะ เอามาพี่แนนขอโทรศัพท์หน่อยจะเปิดนาทีทอง กลับมาส้มเจนก่อนมาแล้ว ยังไม่มีตะกร้าเลยนะน่ะแบบว่าให้ไปลองก่อนแต่คนไปลองต้องกลับมารีวิวนะคนไปลองต้องกลับมารีวิวให้นะ
อ้าวรีวิว โกโก้ yes
โอ๊กนาทีทองเนี่ยอยากให้เอากี่กล่อง นาทีทองอยากให้เอากี่กล่องคะทุกคนอุ้ยคนน้อยคนน้อยฉันชอบกี่กล่องว่ามา นาทีทองอยากให้เอากี่กล่อง4กล่องเปิดไปแล้ว ขออนุญาตไม่เปิดโปรซ้ำระหว่างวัน2ก็เพิ่งเปิดไปแล้วเมื่อกี้2ก็เปิดแล้ว3ไหมล่ะ3หรือ5เอาโหวตกัน3หรือ5 3หรือ5 5หรอ3โอเค3ปกติ3กล่อง